บ้านเมืองลับแลนะครับ ที่ว่าตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ ไฟฟ้าบ่มีใช้ เห็นบ่ครับ ผมเอามาให้เบิ่ง มีอยู่ประมาณ 19 หลังคาเรือนครับ สอบถามเพิ่นแล้วมีอยู่ 19 หลังคาเรือน อันนี้อยู่ในหุบเขาเลยครับ หุบเขาครับ อยู่แบบวิถีแบบนี่แหละครับ ชีวิตทางเพิ่นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่ง งัวควายก็อยู่นี่หลายนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ งัวควายหลายคัก พู้นพี่น้อง อยู่ข้างในหลืบเขาครับ ย่างเข้ามา ย่างเข้ามาหลายกิโลครับ นี่ครับ เป็นป่า เป็นไม้ เป็นหยังงามๆ เขาก็อยู่กันแบบนี้ครับ นี่ครับ อยากกินหยังก็ต้องเข้าไปหาซื้อเอาหลายกิโลครับ ลอดถ้ำเข้ามา มาลำบากครับ นะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เมืองลับแล สปป.ลาว ที่ตัดออกจากโลกภายนอกนะครับผม มันอยู่ในหุบหลืบเขานะครับเนี่ย พี่น้องเบิ่งนะครับ คือธรรมชาติ ต้นไม้กับต้นไม้ใหญ่ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ครับ แต่ว่าหลีเนี่ยเขาก็มีโซลาร์เซลล์ได้ใช้แล้วครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ นะครับ บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้ ก็อยู่จั่งซี้ครับ มีแต่ภูเขา ไปทางใดภูเขา ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดี มีความสุขสุขุสุขคนนะครับ